สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องฟ้าใสไทนครอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมารีวิวของค่ะ เป็นเผือกใหม่นะคะ นี่ เผือก <coughs> มารีวิวนะคะ เผือกใหม่ๆสดๆใหม่เลยจริงๆนะคะ นี่เป็นกองเลยค่ะ นี่หัวดำๆเนี่ยแหละนะคะ นี่เผือกน้ำนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเผือกใหม่ๆสดๆพอดีนะคะ นึ่งกินกันนะคะ ของ ที่หนูเอาไปทำกล้วยฉาบเผือกฉาบนี่แหละค่ะ นี่ หัวใหญ่ๆก็มีนะคะนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะเผือกน้ำ เผือกจีนเผือกน้ำนี่แหละค่ะ หัวใหญ่ๆสดๆดีๆนะคะ เผือกใหม่ๆ ที่ว่าจะเอาไปทำเป็นกล้วยจับเป็นเผือกฉาบก็ได้นะคะ หนูใช้เอามาเป็นทำธุรกิจนะคะเผือกใหม่ๆสดๆค่ะ หัวใหญ่ๆกินก็พอดีนะคะ พอดีอิ่มนะคะ นี่เป็นกองเลยค่ะ เผือกหัวใหญ่ๆโตๆน่ากินนะคะ น่ากินมากค่ะ สับ เป็น หัวแบบนี้นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ วันนี้หนูได้มารีวิว นะคะ รีวิว ก็หนูรีวิวเผือกนะคะ เผือกจีน
กับถาดเออถือถุงประวานกับถาดขึ้นมา
เผือก นะคะ เป็นหน่อออกมาที่ด้ามจับนะคะ ไปนึ่งส่วนมากเห็นเผือกแล้วจะเอาไปนึ่งนะคะ มีเผือกจีนค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะ การรีวิว คลิปรีวิวนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย